เาจะมาะถามทุกคนนะคะว่าสักงสิ่งที่ต้องตัวเองสงสัยมาดูแลนะว่าเป็นอย่างนคนอันคนไทยเพิ่นจ้างหัวับเงินประเทศอื่นเนาะ,อ,ะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบน้องตเสงสัยมาดนแลแล้วซึ่งตัวเองก็หาคําตอบแล้วก็หาคําตอบได้หลายทางเลยนะว่าเออมันย้อนอย่างเป็นอย่างคนไทยจ้างหัวับเงินอันตราเงินประเทศอื่น ซึ่งจะตั้งจากบ้านเมืองของลวงตู่เนาะบ้านเมืองของลวงตู่ฮันเป็นประเทศลาลวทุกคนซึ่งประเทศลาวเขาทุนใช้แทบทุกเงินอิหรีทุกคนแทบทุกอากาเงินเลยเนาะ,ะที่รวมรวมมาก็จะเป็นเงินดวนเงินสหรัฐอเมริกาแลวก็ลักางเลยก็จะเป็นเงินบาทเนาะสินค้าของขายต่างๆเนาะส่วนพิสิคิดเป็นเงินบาททุกคนเื้อบอ แ้วแต่ว่ามันมีบางอย่างทุกคนอ่ามันเป็นเหรียญทุกคนเหรียญคนเราทางบ้านตู้ฮังสลายเพื่อนจะไปฮับเอาเหรียญทุกคนอันนี้เด็กก็งงคือกันว่าเป็นอย่างคือคือบเอาเหรียญเนาะแต่ว่าอ่าสลายตกที่คนทับเหรียญเอาเหรียญทุกคนสไลด์มันก็จะเป็นเพื่อว่าม่องที่เป็นม่องแบบขายของที่อ่าขายของห้างยหญยๆบอสินะทุกคนแล้วเพื่อนก็จะฮับเหรียญอ่า ทางนี้ใหญ่โบสนามบางทีก็ฮบเหรียญแต่สลาบบางทีก็จบฮาบเนาะแต่ว่าตรงที่ฮาเหรี่ยนที่แน่นๆส่วนใหญ่เลยลักลักเลยก็จะเป็นทางริมแม่น้ําของริมแม่น้ํโขงเองเนาะเพราะว่ามองนั้นจะเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวหลายเนาะแล้วกับป็นจุดเที่ว่าระว่างไทยลาวเลยทุกคนมันก็เลยให้แบบตรงนั้นท่านฮับเงินบาทแล้วก็เงินเจียแล้วก็เงินเหรียญทุกคนอะแต่ว่า ถ้าเป็นทางบ้านแบบมุงตูขนาดฮ้านขายของธรรมดาขายของแบบของของ,ขอ,งอ่ะเขาเป็นยังไนหันขายของซ้ำธรรมดาห,หมดส่วนเพื่เก็จะบ่ค่อยเอาเงินบ้านแลกเปลี่ยนเงินบ้านเพื่อก็บ่ค่อยแลกเปลี่ยนหรือเอาแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันออกยากค่ท,ทุกคนคนเราสลวยใหญ่เพื่อว่า,วาบ่าอยากเก็บเงินบ้าทไว้เนาะเพราะว่าเงินบ้าททันแข่งตอยู่แล้วแต่ว่าเงินกีบ้มันเฟ้อทุกคนแบบขึ้นๆลงๆสินะเพื่อเลยบ่อยากเก็บไว้เพราะว่า เก็บไว้แล้วมันเอาออกค่อนข้างจะเอาออกยากทุกคนแต่ว่าถ้าเก็บไว้เนาะบางคนสลายใคนที่เก็บไว้สลายใ่ก็จะเก็บไว้เป็นขวัญคือว่าเก็บไว้ไปเที่ยวฟังไทยเนาะบางคนจะเก็บไว้เอามาเข้าธนาคารไว้เนาะสรองตัวเองกะเก็บไว้คือกันเนาะเก็บไว้ทั้งเหรียญเก็บไว้ทั้งเงินแบงค์เงินบาทคุนเก็บไว้หมดเลยเนาะเพราะว่าน้องรักเรืวองเตี่ยงก่ะ ไปมาระหว่างไทยลาวตลอดกเลยอยากเก็บไว้เนาะเพราะว่าหาเงินกีบเนาะหาเงินกีบตั้งอ่าหลายบาทหลายกีบเนาะเพราะจะมาแลกเงินบาทได้แค่ใบเดียวนะทุกคนห้าใบแลกได้แค่ใบเดียวของประเทศไทยมันเลยรู้สึกว่าถ้าหาเงินแบบเก็บแบบไทยมันจะเออรู้สึกว่าโอเคกลัวเนาะเพราะว่าเงินไทยที่ได้เงินที่แข็งค่าขนาดเลยทุกคนเนาะได้เงินที่แข็งค่าล้วกาอ่า เงินที่แข่งค่าแล้วก็แบบเงินประเทศอื่นนี่ก็คือแบบโอซาเนาะน้องเปลงเคยทดลองใจไปซื้อทดลองใจตัวเองเนี่ะเอาเงินกีบเนาะไปซื้อของในห้านขายของซาห้านสองห้านแล้วเนาะห้านแรกที่น้องก็เคยไปซื้อห้านเป็นอาห้านก๋วยเตี๋ยวทุกคนห้านขายก๋วยเตี๋ยวตอนที่กอนนังเตัวเองอะ่ะอยู่อุดรน้องเพลงก็ได้ไป เราเอาเงินกีบทุกคนประมาณใบสาวพันกีบเนาะค่าเทียบเทียบกับประมาณซึ่งที่บ้านของเงินไทยนนเนี่นะเนาะเพาะเองเราเอาเงินตัวนั้นไปจ่ายเบิ้งเนาะไปจ่ายกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเพื่อนกับบัวฮับทุกคนเพื่อนบันะวฮับเนาะเพราะว่าบัวเคยไซส์แต่ว่าเคยไปเที่ยวลาวมาก่อนเนะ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 าะแล้วก็เพื่อนว่าเพื่อนมักประเทศลาวแหงประเทศลาวไปธรมรมศาสตรหาของกินทันง่ายสะดวกสบายสงบดีเนาะอ่าแต่ว่าเพื่อนท่านบอบอบัวหูไซส์ทุกคนอ่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าผัวของเพิ่นถนาผู้หญิงเนาะที่เอาเงินกเอาเงินกีบไปซื้อน่ะเจ้า้องหาเป็นผู้หญิงเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าแต่ก่อนตอนที่ผัวของเพิ่นยังบริหารได้เสียชีวิตธนาเพราะเขาเพิรนก็เป็นคนหนึ่งที่เก็บเงินกีบเนาะเพราะว่ามากไปเที่ยวประเทศลาวแห่งเนาะแต่ว่าตอนนี้พอเสียชีวิตแล้วเพิ่นก็แบบเลิมแบบหมดได้เก็บเงินกีบเนาะก็เลยแบบเพิ่นอยู่ตคนเดียวเลี้ยงหลานใช่นหมทุกคนเลี้ยงหลานผู้หญิงคนหนึ่งเนาะแล้วก็ ที่สองเนาะที่ตัวเองได้ลงใจก็คือที่ปัตุอ่ะต้องเด็กก็เลยเอาเงินประมาณเป็นเงินประมาณพันกี่สองพันกี่ไปแล้วตัเองลองเอาไปซื้อขนมเนาะซื้อขนมในฮานาะซึ่งแม่ค้าก็บอกว่าไม่รู้จักบม่เคยใส่จกเทือแต่ว่าเคยได้ยินอยู่ดแบบว่าบ่าบาเคยเห็นนะเคยกระจับเบิ้งเนาะและ้วเก็เลยเอาให้เพื่อนไปใบหนึ่งให้เพื่อนเก็บไว้ซื้อเนอะเอาะไว้ให้เบิ้งซื้อกะ เอาไปเก็บเปเก็บกับว่าไป็อย่างเนาะกะเอาให้เงินจืดๆเนาะทุกคนต้างรู้กันว่าคือกันว่าไปอาอาหยอ,บบไปอย่างเงินไทยตอนนี้คือแบบแข็กพาดแทะแบบแข่งโตแบบแข่งแข่งแทสแ,แ,แ,แบบอ่าแต่ว่าเงินจะตั้งจากเงินกรีปเนาะเงินกีบพันเธอแบบว่าเฟอ้อตลอดเลยทุกคนอ่ามเฟอ้อตลอดเลยแล้วกาอีกอย่างสินค้าภายในประเทศล,ลาวสไลด์แลจะเป็นของประเทศไทยน้เข้าจากประเทศไทย ส่วนน้อยสุดที่จะแปลว่าผลิตและกร็ไซ้ภายในประเทศตัวเองอาจจะเป็นส่วนน้อยขนาดเนาะแต่ว่าส่วนหลายจะฮับมาจากประเทศอื่นๆเนะาะลักๆอันดับแรกเลยเนาะประเทศนั้นก็คือประเทศไทยเนาะที่มีสินค้าที่หลายทุชนเลยในลาวได้เป็นสินค้าไทยต่อมาก็จะเป็นของจีนแล้วก็ของเวียดเนาะทุกคนเนาะก็ที่มียุคประมาณ3ประเทศนี่แหละลักๆเ,เลยที่มีที่เป็นที่สินค้าในลาว ก็ว่าประเทศไทยนี่ดีนะทุกคนที่แปลว่าผลิตสินค้าอย่างแบบไซส์ภายในประเทศเองโดยก็ว่าส่วนใที่จะเข้ามาจากประเทศต่างประเทศหรือประเทศอื่นนะทุกคนแล้วกันประเทศไทยนี่มันค่อนข้างจะแปลว่าสะดวกสบายลหลายอย่างเนาะเพราะว่าจะเป็นทางอาหารการกิน้วกาการส่งของต,งต่างๆเนาะแลวกาค่าคองทีหว่างไทยกับลาวมัน ค่อนข้างจะว่าแตกต่างกันหลายทุกคนแล้วก็อีกอย่างเลยเนาะตอนนี้การย้อนว่าเงินไทยทันแข็งข่าขึ้นแหงเนาะคนลาวห,หลายคนเนะาะเพราะว่าจะเป็นคนลาวหรือว่าประเทศไหนที่แบบเงินเฟอ้อทุกคนกับที่แปลว่าเงินคุณค่าเที่ว่าแบบเฟอ้อแหงแล้วก็ส่วนให่ก็จะมาเตุงานอยู่ฝั่งไทยเนาะมาเตุงานอยู่ฝั่งไทยได้ เงินเดือนลักเก้าพันขึ้นไปใช่ไหมทุกคนคันเริ่มต้นเด้ขนาดบางคนที่ว่าโบได้เหียนจบโบได้เหียนสูงอย่างมาเ็ดงานที่ประเทศไทยกะได้เงินเริ่มต้นเดือนละเก้าพันเอ้ยเก้าพันบาทตัวแบ่เก้าพันจิบได้เดือนละกเก้าพันบาท, 9, บาท, 9, บาทมันเป็นอีกอย่างคือว่าป๊าดเอาไปเปรียบเทียบเป็นเงิเนที่ก,กำลังเฟอ้ออยู่ชัวแบบได้หลายแหงแล้วกะการเทดงานก็บแบบว่าโบได้เมื่อยโบได้เหียงปานนานแบบเ็ดงานแบบเบา สบายๆก็แบบได้กินเงินเดือนแบบเก้าพันแล้วเนาะบางคนที่บอว่าเก่งทางด้านก็สร้างแน่เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเป็นหมนนแบบนื่นกว่าคนละบาทแบบมันจะแห้งดีทุกคนพ่อก็อยังคิดอยู่เนาะว่ามีโอกาสพราะว่าอตอนนี้พ่อสุชก,ก็ยังคิดว่าที่มให้งานยุไทดีบ้าะเพราะว่ายุไทยันทยทงเงินคือว่าได้หลายแทน่นะเพราะว่าน้องตุ๊กเองข่าตอนอยุลาของเราเองก็ได้เอาเงินบาทเนี่ยเนาะเป็นทั้งเงินเรียนแน่เงินแปคง,ปงเงิน เพื่อที่จะเอาไปซื้อของในตามตลาดสนบนบบดเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้สนบนบบดแหกอกแต่ว่าก็เอาไปซื้อของแบบห แวแบบมันเฟ้อขึ้นทีน่ะมันกับเ่ากะเออได้หลายอยู่แต่ว่าถ้าแบบมันลดลงทีนะแบบมันกะลุกพื้นทีน่ะทุกคนมันมันขึ้นขึ้นลงลงเลยที่แบบที่ให้อ่าแม่ค้าขายของต่างๆที่หับเงินไทยน่ะกับุกใจคือกัรทุกคนเพราะว่าคนที่ขายของแล้วหับเงินบาทนี้มันที่ให้เราปุกใจเนาะบางทีอาจจะคิดไปตามเลทกระแทแต่ว่าถ้าเลทขึ้นแม่ค้าขายของกับเปกะที่ดีแต่ว่ามันลงกะบ่ดีคือการมันขึ้นกะบ่ดีคือกนรทีน่ะทุกคนจะให้แบบมันยุบคงตัว แบบปกติทั่วไปเลยนะแต่ว่ากับพวกผู้ที่เป็นไปได้บอยโอเคก็ยากให้เป็นแบบนั้นละกาคนลาวหลายๆคนก็อยากให้มันยืดยืดโตแบบนั้นนะนะแบบพวกยากให้มันเฟ้อขึ้นหรือว่าเฟ้อลงเส้นลูกศอยากให้แบบมันอยู่แบบปกติของมันทุกคน,นแต่ว่ากับพวกผู้ที่เป็นไปได้บอยเนาะต้องตุ้กจนอายเนาะบางครั้งที่ว่าเอาเงินบาทไปซื้อสินค้าในตลาดเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ฮับทุกคน,นอ่ะโดยเฉพาะเหรียญนี้เวลาไปซื้อนี่เพิ่นบ่ฮับเลยเนาะ อันนี้มันก็เป็นแค่บางที่เซื้อเนาะบางที่มันก็ฮับเอาแต่ว่าบางที่มันก็บไ่ฮับเอาเนาะช่วงตื่นกะเอาไปซื้อตั้งสามเท้าทุกคนแบบกะก็แบบว่าเออน้องตุ๊กนึกว่าแม่ค้าคนนี้อาเอาแม่ค้าคนนี้อ่ะซิเอาเนาะทิดแบบนั้นเอาไปซื้อสามเท้าแม่ค้าก็บโเอาจ้าเื่อทุกคนก็เลยให้ทุ๊กพันเออโบไปซื้อละบอกเงินบ้านไปซื้อละนาะงกระิเอาเงินกินไปซื้อแทนเอาเนาะเพราะว่าเคยเอาเงินแาบซื้อสามเทอาที่เท้อกะแม่ค้าโบทำ เดี๋ยวมื่อนี้เาเปลี่ยนกานที่ขอตลาดไปก่อนนอกจากไหนกะฝากท่นผู้ชมกดไ like ลค์กดแชร์นาะแล้วก็กดติดต่างกดซับสไคร้ก็ดิ่งแจ้งเตือน้ามพลาน,นของ้องตุ๊กเด้อและกัทุกคนนาะมีความคิดได้เรนาะสิ่งที่้องตุ๊กถามทุกคนไปว่าไปอย่างเงินของประเทศไทยคือแปลว่าแข็งข่าขึ้นแทงเทแล้วกัอ่ามีสองคำถามนะหนึ่งก็คืออ่าที่ว่าไปเมื่อกี้เนาะส่วนที่สองก็คือุ้งตุ๊กที่ถามว่าเป็นอย่างประเทศไทยคือบ่หับเงินประเทศอื่นเข้ามา นำใช้ในประเทศไทยเองเนาะกะันตอบให้นักคุณเลยด้วยเพราะว่าบางย่างคือแบบย่างฮู้เนาะย่างฮู้ความคิดเห็นของทุกคนว่าสิเป็นแล้วใดเนาะอ่าเพราะว่าตัวเองกะฮู้อยู่ในบางส่วนแต่ว่ากับย่างพันฮู้หลายเนาะก็เลยอยากเชฮู้ว่าเออเป็นแล้วใดเนาะเป็นอย่างเงินประเทศไทยคือว่าแข่งข้าแท้และกะเป็นอย่างคือบุหับเงินประเทศอื่นเลยเนาะเดี๋ยวต,ตัวเองขอตลาดไปก่อนเด้อว,วิดีโอนี้สบายดี